ราณท่านว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งอันนี้ควรคิดควรพิจารณาอันไก่นั้นถ้าหลกขนมันออกหมดแล้วไม่น่าดูเลยถ้าว่าขนมันยังมีอยู่ มันรักษาขนมันให้เรียบเรียบดีอยู่เนี่ยมันก็สวยงามน่าดูนั่นถ้าไก่ตัวใดมันไม่ค่อยรักษาขนของมัน <c oughs> ให้ดีให้เป็นระเบียบเรียบร้อยขนขนมันยุ่งเหยิงอย่างนี้นะมันก็ไม่น่าดูไก่ตัวนั้นนะทั้นใดคนเราก็เป็นอย่างนั้น คนเราจะมองดูกันด้วยความพอใจในความประพฤติของกันและกันได้ก็เพราะอาศัยต่างคนต่างทำความดีต่างคนต่างพยายามชำระกายวาจาใจของตนให้สะอาด ป่าเจากบาปโทษบนทินต่างๆคนเรานะเมื่อบาปอากุศลมันสงบลงไปแล้วอาการกายวาจาใจในก็พลอยสงบไปตามกันเพราะเรื่องบุญเรื่องกุศลมันเป็นเรื่องเย็นเป็นของเย็นเป็นของสงบตรงกันข้ามกับเรื่องบาปอากุศล เป็นของร้อนเป็นเรื่องวุ่นวายไม่สง,งบนี่เรื่องใครอยากรู้จักบาปและบุญน่ะมันไม่ใช่ยากอะไรก็ต้องดูกายดูจิตใจตัวเองนั่น <c oughs> ถ้าใจเราร้อนฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไม่เป็นอันสง,งบเยือเกเย็นได้นั่นแหละมันมีบาป รบกวนอยู่ภายในจิตใจนั่นนะถ้าผู้ใดภาวนามองเห็นใจตัวเองมันเยือกเย็นอยู่มันตั้งมั่นอยู่พอสมควรถึงแม้ว่ามันจะคิดมันก็คิดไปในทางศีลทางธรรมคนคนใจบุญนะเช่นคิดถึง พระคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงค์เป็นอารมณ์คิดถึงความดีที่ตนกระทำมาเป็นอารมณ์นี่ถ้าว่ามันคิดอยู่ตามเรื่องความดีต่างๆหมู่นี้แล้วก็ไม่จัดว่าความพิดนั้นความคิดนั้นมันเป็นพิษเป็นภัยต่อตนเองอมันก็ พออยู่ไปได้ถ้าผูใ้ใดประคอ,อ,องจิตของตนให้ดำริตองอยู่ในคุณพระรัตนาไกลและคุณสินคุณทานการกุศลต่างๆหมูเนี่ย <c oughs> อีกอย่างหนึง่งก็มานึกถึงชีวิตนี้เป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนความตายเป็นของแน่ม,มานึกถึง ชีว like like. ิตนี่เป็นอารมณ์อย่างนี้เสมอๆไปมันก็จะเป็นอุบายสอนใจไม่ให้เพลิดเพลินมัวเมาไปในเรื่องที่ไม่เป็นสาระประโยชน์อันใดเพราะว่าเมื่อมานึกถึงชีวิตนี่เข้าไปแล้วอะไรอะไรก็ล้วนแต่เป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน ก็ไม่ทราบว่าจะเพิดเพลินมัวเมาไปเอาอะไรในเมื่อมันไม่เที่ยงอยู่แล้วจะเป็นรูปตัวเองก็ดีรูปคนอื่นก็ดีมันก็มีสภาวะเหมือนกันหมดเลยอยู่ไปนานวันนานปีนานเดือนไปมันก็สุดโทมไปอยู่เนี่ยลักษณะแห่งความไม่เที่ยงของร่างกายมันก็ปรากฏเรื่อยไป <c oughs> แล้วอย่างนี้พูดถึงความตายอย่างนี้มันก็แน่ตั้งร้อยเปอร์เซนเลยความตายเนะี่ยมันเป็นสัญ,ญลักษณ์ของชีวิตแน่นอนเลยแต่คนผู้หลงผู้เมาแล้วมันถึงไม่หวนนึกถึงความตายมาเป็นอารมณ์ถ้านึกถึงความ ตายแล้วมันจะไม่ได้เพลิดเพลินมัวเมาก็เลยไม่ต้องนึกถึงแหละความตายถ้าผู้ที่เห็นทุกข์เห็นภัยในสงสารแล้วอย่างนี้มันก็ยิ่งนึกถึงความตายบ่อยๆแหละเพื่อเตือนตนมาให้ประมาทเมื่อนึกถึงความตายแล้วก็หมายความว่า นึกถึงความพลัดภากจากทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรที่จะติดตัวไปแม้แต่น้อยเดียว <c oughs> ถ้ามันนึกพิจารณาอย่างนี้บ่อยๆเข้าจิตใจที่มันเคยฟุ้งซ่านเลื่อนลอยเคยเพลิดเพลินไปต่างๆแต่ก่อนมานั่นมันก็สงบลงได้เพราะมันมองเห็นนี่มองเห็นด้วยใจแท้แท มองเห็นว่าไม่มีอะไรที่จะเป็นชิ้นเป็นอันเป็นแก่นเป็นสารในอัตภาพร่างกายอันนี้นะแล้วไม่ทราบว่าจะหวงจะห่วงไปทำไมอะ่ะไม่ทราบว่าจะหลงเพลินเมาไปเอาอะไรอะ่ะเพลินไปเท่าไหร่มันก็ไม่ได้อะไรอะมีแต่ใจเศร้าหมองขุนมัวไปเปล่าเปล่าไม่ได้อะไรติดตัวไปแม้แต่น้อยเดียว ได้แต่ความเศร้าหมองใจอย่างว่านั่นเนี่ยเมื่อผู้ใดรู้อย่างนี้แล้วก็มาเพียรชำระใจนี่ให้มันผ่องใสสะอาดไปเรื่อยๆเมื่อร่างกายมันไม่เที่ยงไม่อย่งยืนอย่างนี้แล้วก็ทำอย่างไรต่อไปแล้ววันนี้ก็มาปรับปรุงใจนี่แหละ ให้มันตั้งมั่นลงไปเพราะว่าใจดวงนี้สามารถฝึกให้มันตั้งมั่นได้ถึงมันจะไม่มีรูปร่างก็าตามแต่มันก็มีอิทธิพล mm hmm. เมื่อได้มาอาศัยร่างกายอันนี้แล้วถ้าหากว่ามันถูกกิเลสตัณหาครอบงำ อย่างนี้มันก็ใช้กายวาจาทำบาปทำชั่วเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นได้แต่ถ้าว่าจิตนี้ได้รับการอบรมให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณอย่างว่านี้แล้วมันก็สามารถใช้กายวาจานี้ทำดีพูดดีได้สามารถทำกุศลคุณงามความดีให้สูงขึ้นไปโดยลำดับสามารถละ อาสวะกิเลสตัณหาทั้งหลายให้หมดสิ้นไปจากดวงกิจนี้ได้นี่แหละเพราะฉะนั้นจึงว่ากิจนี้ถึงแม้จะไม่มีรูปร่างอะไรมีแต่ความรู้สึกนึกคิดเฉยๆแต่มันก็มีอิทธิพลอยู่ในตัวของมันเลยแต่อิทธิพลเหล่านี้มันต้องอาศัยเหตุปัจจัยภายนอกต้องเข้ามาประกอบด้วย เฮ้ mm hmm. ถ้าว่าใจนี้ไม่ฉลาดมันได้รับสัมผัสจากกรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสภาย,ภายนอกนั่นแล้วมันก็สร้างความโลภค,ความโกรธความหลงอะไรขึ้นในใจนี่ mm hmm. เมื่อสร้างกิเลสเหล่านี้ขึ้นในใจมากๆเข้าไปแล้วกิเลสเหล่านี้มันก็บันดาลให้คนเราทำบาป mm hmm. ฆ่าสัตว์บังลักทรัพย์บ้างประพฤติผิดในกามบ้างกล่าวมุสาวาทบังดื่มสุราเมลัยเครื่องดองของเมาของเสพสิทธิโทษต่างๆบ้างนี่กิเลสเหล่านี้แหละเมื่อสะสมให้หนาแน่นขึ้นแล้วมันวันดาให้คนเราทำบาปสั่งสมบาปกรรมความชั่วต่างๆใส่ตัวเอง <c oughs> ถ้าเป็นนักบวช อย่างนี้ก็จะเป็นผู้ละเมิดในพุทธบัญญัติต่างๆไม่กลัวต่อบาปกรรมความชั่วมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์เพราะว่าจิตใจมันถูกกิเลสครอบงำกิเลสนี่มันมันจะบันดาลให้จิตนี้ไม่กลัวบาปบันดาลไม่ให้เชื่อํำสอนของพระพุทธเจ้าเรื่องของกิเลสเป็นอย่างนั้น ก็เพราะฉะนั้นมันยึงทำบาปได้ยิงแด้เบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นได้เพราะมันไม่กลัวบาปนั่นเองแหละบัดน,นี้เมื่อบุคคลมาเพิกถอนกิเลสเหล่านี้ให้เบาบางออกไปจากดวงจิตแล้วจิตใจนี่มันอ่อนน้อมลงสู่บุญสู่คุณอันประเสริฐนั่นแล้วนั่นแหละมันมันจะบุญคุณเหล่านั้นแหละจะดนบันดาลให้จิตนี่เกิดความกลัวบาปกม ความชั่วที่ทำลงไปนะมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์คนที่กลัวบาปกลัวกรรมนี่คนบุญนะคนมีบุญเพิ่งเข้าใจคนไม่กลัวบาปกลัวกรรมเวรต่างๆมนี่คนไม่มีบุญมันเป็นอย่างนั้นทัานทุกคนให้สำรวจตรวจด,ดูจิตใจของตัวเองว่าเป็นยังไงอ่ะ จ,จิตใจของตนเองนี่มันกลัวบาปกรรมเวรไหมหรือไม่กลัวก็เป็นหน้าที่ของเราแต่ละคนจะต้องรู้เองแหละจะให้ผู้อื่นรู้ให้ไม่ได้เลย <c oughs> ถ้ารู้ว่ามันไม่กลัวบาปกลัวกรรมแล้วก็นั่นแหละได้ชื่อว่าเป็นคนประมาทในพุทธศาสนานี่คนที่ไม่กลัวบาปกร,รมเวนนั่นแหละภาศาสดาทรงตรัสว่าเป็นคน ตั้งอยู่ในความประมาทปะมะตายะถามะตาคนผู้ประมาทเหมือนกับคนตายแล้วนั่นแหละ <c oughs> หมายความว่าคนผู้ประมาทนี่ถึงแม้จะมีชีวิตเป็นอยู่แต่ก็ไม่ได้ทำความดีอะไรให้แก่ตนเองและผู้อื่นเป็นผู้ตายจาก กุศลคุณงามความดีต่างๆเหตุนั้นท่านจึงเรียกว่าคนผู้ประมาทแล้วก็เหมือนกับคนตายแล้วนั่นนะคนตายไปแล้วไม่ได้ทําความดีอะไรอะ่ะนั่นแหละอันนี้คนที่ยังมีชีวิตอยู่แต่ไม่ทําความดีอะไรมันก็ไม่ได้ความสุขอะไรติดตัวไปนั่นแหละมันท่านจึงเปรียบไว้เหมือนกับคนตายแล้วนั่นเองนะดังนั้นผู้ใด มาคิดดูชีวิตนี่มันเป็นของไม่เที่ยงไม่ยย่งยืนความตายเป็นของแน่นอนเ,อเมื่อตายไปแล้วผู้ใดทำกรรมดีก็ย่อมได้รับผลดีมีความสุขเป็นผลผู้ใดทำความชั่วก็ย่อมได้ย่อมได้ชั่วมีความทุกข์เป็นผลติดตัวไป นี่เมื่อคนเราตายลงแล้วจิตใจนี่มันจะต้องเบนไปสองทางนี่แหละไม่ทางใดก็ทางหนึ่งถ้าผูใ้ใดฝึกทนให้มั่นอยู่ในบุญในคุณได้เวลายังมีชีวิตเป็นอยู่นี่แน่นอนแล้วตายลงไปแล้วก็บุญกุศลนี่มันก็เป็นยานปหานะรองรับดวงจิตนี่ไปนี่พูดถึงคนที่ยังไม่สิ้นกิเลส ยังสั่งสมบุญกุศลยังไม่เต็มมันก็จำเป็นต้องท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายไปอันท่านพูดสิ้นกิเลสแล้วก็มันไม่มีเรื่องที่จะพูดอะไรมากมายดอกที่เราพูดกันมากอยู่นี่มันก็พูดเรื่องของคนที่ยังไม่สิ้นกิเลสนั่นเอง <c oughs> พูดชักชวนเพื่อให้เห็นโทษของกิเลส เมื่อเห็นโทษของกิเลสแล้วก็ชักชวนให้ละกิเลสนั้นเสียอย่าได้พยายามสะสมกิเลสเหล่านั้นไว้ในใจนี่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามีจุดมุ่งหมายอย่างนี้เองไม่ใช่อย่างอื่นใดดังนั้นถ้าผู้ใดไม่สามารถที่จะฝึกตนปฏิบัติตนละกิเลสให้เบาบางออกไปจาก,กจิตใจตัวเองได้ ผู้นั้นก็ชื่อว่าไม่ได้ทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามไม่เชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าจึงไม่ยอมทำตาม,มไม่เห็นแจ้งในเหตุแห่งทุกข์ด้วยปัญญาของตัวเองพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าบาปกรรมความชั่วเหล่านี้นะเป็นเหตุให บุคคลได้เสวยทุกข์ไปในสงสารอันนี้คนผู้มืดมนอนทกการแล้วไม่ค่อยเชื่อมันเป็นอย่างนั้นเหตุนั้นจึงไม่เพียรละความชั่วออกจากตัวคนที่มีบุญวาสนาบาร,รมีที่ตนได้อบรมสั่งสมมาแต่ก่อนบ้างแล้วก็มาสั่งสมเอาในปัจจุบันนี้บ้างด้วยอำนาจบุญญาบาร,รมีเหล่านี้นะ่ะมันก็มาโดนจิตดนใจ ให้เห็นโทษของกิเลสตัณหาอันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ดังกล่าวมานั้นเมื่อมันเห็นโทษของกิเลสแล้วมันจะไม่นิ่งนอนใจแหละคนเราจะต,ต้องขมักขมันทำความเพียรละกิเลสไปเรื่อยๆอธิษฐานในใจลงไปว่าเราจะไม่สั่งสมกิเลสต่อไปแล้วนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราจะตัด การรานกิ่งของมันออกไปเรื่อยๆแหละอันขึ้นชื่อว่ากิเลสแล้วถึงมันจะยังมีอยู่แต่หากว่าเผลอตัวแล้วมันเกิดขึ้นเมื่อมันเกิดขึ้นรู้ตัวแล้วเราจะกำหนดละเราจะไม่สังสมมันต่อไปก็ต้องอธิษฐานในใจว่าอย่างนี้สำหรับผู้ที่เห็นโทษของกิเลสเมื่อได้อธิษฐานใจว่าอย่างนี้แล้วมันก็สังวรระวังอะไรแบบนี้นะคอยระวงัง ไม่ให้เผลอแต่ถ้ามันเหลือระวังเผลอไปแล้วมันสร้างกิเลสขึ้นมาเวลาไหนรู้ตัวแล้วก็รีบกำหนดละมันไปสอนใจตัวเองไปจนว่าใจมันละอารมณ์นันั้นได้นี่สำหรับผู้เห็นโทษของกิเลสตัณหาก็จะต้องมีความภาคเพียรพยายามสำรวมใจตัวเองอยู่อย่างนี้แหละ ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน <c oughs> นี่ก็หวังว่าผู้ฟังทั้งหลายคงจะพอเข้าใจได้ไม่ใช่หรือที่พูดให้ฟังเนี่ยถ้าใครยังไม่เข้าใจตามที่แนะนำนี่ได้ก็นับว่าเป็นผู้หนามากทีเดียวเป็นผู้มีกิเลสหนามาก <c oughs> ก็คนเราที่มันจะได้ประสบความทุกข์ความเดือดร้อนอยู่ในโลกอันนี้นะเพราะอะไรล่ะเคยทบทวนดูบ้างไหมนก็เพราะความโลภเกิดขึ้นมาแล้วตนเองแต่ชาติก่อนนั้นก็มัมวเมาประมาทไม่ได้ทำความดีมากทำแต่นิดหน่อย เมื่อเกิดมาในชาตินี้แล้วก็ไม่ได้รับความสุขเท่าที่ควรเพราะว่าบุญตัวมันน้อยก็ได้รับความสุขนิดนิดหน่อยหน่อยเมื่อเห็นคนอื่นเขามีความสุขมากมีสมบัติมากก็ยากได้อยากได้อย่างรุนแรงจนถึงกับวางแผนจี้พล้นหรือว่าหลอกลวงต้มตุนเอาของคนอื่นเขามาเป็นของตนนี่แหละ กิเลสนะเมื่อสะสมให้มันหนาแน่นขึ้นในใจแล้วมันก็บรรดาให้คนเราทำบาปอย่างว่านี่นะแต่คนผู้หลงผู้เมาแล้วมันไม่นึกว่าเป็นบาปหรอกหรือเมื่อมันนึกว่าเป็นบาปก็ยอมรับบาปนั้นมันจะไปตกนรกสักกี่หลุมก็ยอมไปนี่คนผู้หนาไปโดยกิเลสแล้วมันมันยอมหมดบาปกรรมมันจะแต่งทุกข์ให้อย่างไรก็ยอมรับยอมเสวยไปหมด ซึ่งกรงกันข้ามกับนักปราดนักปราดนั้นแม้บาปน้อยหนึ่งก็ไม่ต้องการแต่ว่าเผลอบาปมันเกิดขึ้นในใจน้อยหนึ่งก็นึกเสียใจติตนเองเตือนตนเองไม่ให้ประมาทไม่ให้สะสมกิเลสอันนั้นให้เจริญไว้เ,เจริญงอกงามขึ้นต่อไปมีวิสัยของนักปราดเป็นอย่างนั้น ไม่ถึงก็ว่ากิเลสหยาบๆอะไรเกิดขึ้นดอกแม้กิเลสบาปประทมน้อยหนึ่งเกิดขึ้นก็รู้ตัวได้ตำหนิตนเองผู้เป็นเช่นนั้นแหละสามารถที่จะละกิเลสให้เบาบางออกไปจากดวงกิจนี้ได้มากทีเดียวอ่ะเป็นอย่างนั้นดันั้นการภาวนาการเจริญวิปัสสนาอันนี้ก็เพื่ออะไรล่ะ ก็เพื่ออบรมปัญญาให้เกิดขึ้นไว้ในใจของตนแล้วเมื่อมีเหตุอะไรมาถึงตนหรือว่าตนพลังเผลอไปรู้ตัวแล้วก็จะได้ใช้ปัญญาสอนใจตัวเองเข้าไปเรื่อยๆสอนใจให้มันเห็นโทษของกิเลสบาปรธรรมเหล่านั้นสอนใจให้ละมันไม่ให้ชื่นชมยินดีกับกิเลสบาปรธรรมต่างๆ การที่เราอบรมปัญญาให้เกิดขึ้นเราก็อาศัยปัญญานี่แหละมาสอนจิตเตือนจิตนี่บ่อยๆเข้า,ามันเป็นอย่างนั้นให้พากันเข้าใจคนอบรมปัญญาให้เกิดขึ้นแล้วแล้วไม่เอาไม่เอาใช้มันก็เหมือนอย่างบุคคลมีดาบอยู่ในตัวอยู่ในฝักเมื่อฆ่าศึกจูโจมมาก็ไม่ถอดดาบออกฟ้องกันตัว ข้าถึอมันก็ได้โอกาสทำลายชีวิตของตนให้ย่อยยับไปอันนี้ฉันใดก็อย่างนั้นเนี่ยบุคคลผู้อบรมปัญญาให้เกิดขึ้นแล้วเวลามีเรื่องไม่ดีไม่งามมากระทบกระทั่งเข้าหรือเวลาเผอกิีเลสตันหาเกิดขึ้นแล้วก็ไม่สามารถที่จะหาปัญญามาสอนใจตัวเองได้กิเลสมันก็ครอบงมจิต ให้มืดมนมัวเมาเหมือนเดิมมันก็เป็นอย่างนั้นเนี่ยดังนั้นนะให้พึ่งพากันสำรวมงานความรู้อันนี้ไว้ให้ได้เมื่อเราภาวนาพิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในสังขารน,นามรูปต่างๆเหล่านี้แล้วทั้งหยาบทั้งละเอียดทั้งปานิตสุขขุมอะไร ก็เพ่งดูจนให้หมดสิ้นเลยเห็นว่าเป็นสภาวะเกิดขึ้นแล้วแปรพวนแตกดับไปเป็นธรรมดารักษาความรู้ความเห็นอันนี้ไว้ให้ปรากฏอยู่ในใจเสมอๆไปนี่จึงเรียกว่าญานะสังวรนะแปลว่าเป็นผู้สำรวมในยานความรู้อย่าให้มันเสื่อม ถ้าว่าปล่อยให้ความรู้อันนี้มันเสื่อมไปแล้วก็ก็รักษาความจริงไว้ไม่ได้เลยก็มีแต่เรื่องไม่จริงแล้วมันจะเกิดขึ้นในใจแบบนี้นั่นแหละเรื่องเรื่องไม่จริงก็คือกิเลสนั้นเองแหละมันมีมายามันหลอกใจให้หลงไปตามมันหลงรักหลงชังไปหลงเศร้าโศกเสียใจไป มีเรื่องอะไรกระทบกระทั่งมาก็เสียใจเศร้าโศกหรือว่าโกรธเครียดคุณเค,คืองในใจไม่สามารถที่จะละอารมณ์เหล่านั้นได้นี่เรียกว่าเป็นผู้ประมาทฉะนั้นทุกคนให้พึ่งสำรวมงานความรู้ความเข้าใจที่ตนได้กลั่นกรองมาแล้วเป็นอย่างดี อย่าให้ยานความรู้อันนี้มันเสื่อมไปจากดวงกิจนี้แต่คนส่วนมากมันมันไม่เป็นอย่างว่านี่นะส่วนมากไม่สามารถที่จะรักษาญาณความรู้นี้ไว้ในตนได้ <c oughs> ปล่อยให้ยานความรู้อันนี้มันเสื่อมไปจากดวงกิจนี้่ <c oughs> ดังนั้นเมื่อทราบอย่างนี้แล้วก็ให้พึ่งพากันตั้งอกตั้งใจไม่มีอะไรนะถ้าพูดกันอย่างสั้นๆนะมีแต่ความรู้อันเดียวนี่แหละเป็นเหตุใหญ่ทั้งหมดเลยถ้าควบคุมความรู้อันนี้ไว้ได้แล้วก็ได้หมดเลยนะเอาชนะได้หมดอมเอาชนะความโลภความโกรธความหลงมานะทิททติต่างๆได้ ใครด่ามาก็ไม่โกรธวันนี้เมื่อเอาชนะใจตัวเองได้แล้วใครสนเสริญเยินยอมาก็ไม่หลงไม่เพลินไปตามแต่คนส่วนมากนะยากที่จะทำใจได้อย่างว่านี้นั่นแหละถ้าผูดด้ใดทำใจได้อย่างนี้นี่ก็นับว่าเป็นผู้สั้งอยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยแท้ ข้อที่ว่าอโกเทนชีเนโกทังพึ่งเอาชนะความโกรธด้วยไม่โกรธตอบอันนี้นะเราทำได้ไหมอลองถามใจตัวเองดูน,นั่นแหลถ้าทำไม่ได้ก็แสดงว่ายังไม่ได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระเทเจ้าอย่างแท้จริงอันผู้ที่ปฏิบัติได้ในหมายความว่า เวลามีเรื่องไม่ดีก็ในงามกระทกทั่งมามันก็หวันไหวเป็นธรรมดาเละแต่เมื่อรู้ตัวแล้วก็อดกัน้นมานี้จะไม่ยอมให้มันหวันไหวอยู่ยนั่นเรื่อยไปข่มใจละมันเมื่อทําอย่างนี้บ่อยๆเข้านี่กิเลสเหล่านั้นมันก็เกิดขึ้นในใจไม่ได้มันก็มีแต่อ่อนกําลังลงไปเรื่อยๆออมันเป็นอย่างนั้น ถ้าหากว่าป,ปล่อยใจให้วันไหวไปตามอย่างนั้นแล้วถึงแม้มีปัญญาอยู่อย่างไรมันก็ยังสอนจิตไม่ได้นี่มันต้องมีขันติธรรมเป็นเครื่องประกอบกับการปฏิบัติทางจิตใจดังกล่าวมานี่ <c oughs> เพราะฉะนั้นเมื่อได้ยินได้ฟังกันแล้วก็ขอให้พากันตั้งอยู่ในความไม่ประมาทต่างคนต่างตัวช่วยตัวเองให้เต็มความสามารถ ของตนของตนแล้วก็จะได้ประสบผลที่ตนมุ่งหมายดังแสดงมาขอยุติลงเพียงเท่านี้